สวัสดีครับผมมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่โคราชเพื่อมาติดตามแนวทาง งวดประจำวันที่หนึ่ง มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวทาง เลขลับ ที่ทุกคนรอคอยนะครับผม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเข้าไป
ติดตาม
ติดตาม
ตัวเลข
ตัวเลขแนวทางนำกันเด้อครับผม
กราบนมัสการปู่นำกัน
กราบนมัสการปู่นำกันครับผมกราบนมัสการครับ
การค่ะ
จ้าจ้า
กราบนมัสการครับปู่
อ่ะจะเริ่มต้น หาสูตรนะสูตร สูตร
เลขลับค่ะปู่
อ๋อสูตรลับอีกแล้ว
จ้ะ
สูตรลับมันก็หลายสูตรเนาะ
ค่ะ เอาสูตรที่เขานี่ล่ะปู่
สูตรนี้งวดก่อนก็เข้าอยู่เลย
ค่ะเอาสูตรมันเขานี่ล่ะค่ะปู่
ครับปู่
ถ้าบ่ตัดทิ่ม วงเล็บถ้าบ่ตัดทิ่ม
ตัดตัวออกนะปู่
<laughs>
ตัด
ตัดแม่นขนาด
วันที่ใดหนึ่ง
หนึ่งมีนาครับผม
หนึ่งมีนาค่ะ วันนี้จงตัวถือไว้เด้อปู่
น้องว่าเลขมาเล่มมาเต็มเด้อ เลขบ่เป็นตาเชื่อ
ค่ะ
เบิ่งเอาเด้อเลขบ่มีคนมักหรอกเลขอันนี้
นี่คือว่าสันปูนบ่งามบ่ค่ะ
บ่
อืม เอาก็ตามสูตรนะคะเนาะ
ครับมา เบิ่งนำกันครับว่าปู่สิให้เป็นตัวใดครับ สำหรับงวดวันที่หนึ่งมีนา หกหกครับพี่น้อง
ค่ะ
สิถูกอกโดนใจบ่ครับ
อืม
ติดตามไปพร้อมๆกัน ห่างหายไป สามสี่ เดือนครับพี่น้อง เอฟ ซี
อืม เอฟ ซี ก็สิว่าโอ้ยเสียงผู้ใดน้อเสียงบ่าวกุ้งเด้อ
ครับ มาแล้วครับบ่าวกุ้งพารวยมาแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมเป็นกำลังแรงแห่งใจให้ทางช่องนำครับ แยกบนแยกล่างบ่ปูสูตรนี่
หืม บนล่างเลย
บนล่างไปเลยเนาะ
อืม
ครับ เป็นชุดเต็มบ่ปูนี่
เขียนเต็มก่อนเดี๋ยวค่อยตัดเอา
วงเน้นให้พร้อมแม่นบ่ครับ
ไปหาเน้นเอาเอง
<laughs> เน้นเอาเองพ่อบ่ปู่
ไม่มักตัวไหนซื้อตัวนั้นแล้วเนาะ
โอ้เอามาเลยซื้อตัวนั้นมาท่านปู่ว่า
อืม
แต่ว่าในใจปู่ก็สิมีฝากอยู่ดอกค่ะ เอฟ ซี
มักตัวใดเอาตัวนั้น เลขมาแล้วมาเต็มเห็นบ่
อยู่ในนี่ที่ปู่เขียนนี่มันเป็นสามสูตรเด้อ เอฟ ซี แม่นบ่ปู่
สี่มีสูตรหนึ่งต่างหาก
โอ้ บัดนี้ปู่สิเอาสามสูตรนี้มาร่วมคัดให้นะคะ เอฟ ซี
เอาหาเลขตรงกันหาเลข
อ่าหาเลขตัวที่ตรงกันมากที่สุดที่
หาเลขชนกัน
อ่าที่ น่าเล่นเนาะปู่
อืม อืม เลขบ่น่าเชื่อ เลขไม่น่าเชื่อ
โอ้วันนี้คือมีส่งติดเบิ่นมานำหลายแท้ปู่
เอ้า คิดว่า
คิดว่า
อืม
น่าเบิ่นบ่ค่ะงวดนี้
อืม คิดคิดว่านี่
เอา หวยสัญจรนะคะ งวดนี้สิเป็นจั่งใดนะคะ
นี่ คิดว่านี่
อาจบ่แน่เดะเนาะปู่สัญจรนี่อาจสิมาเบิ่นได้เด้อค่ะ
นี่ คิดว่านี่เลข
เป็นไปได้เบิด
นี่ มันมีอยู่แค่นี้นะเลข
โอ
ตัวติดบ่นี่ค่ะปู่
้ มีอยู่แค่นี้ติปู่
<laughs> ตัว ติดล่างมีอยู่แค่นี้มันจะเบิ้ลหมดเนี่ย
เอาครับผมพี่น้อง
อืม
เอฟ ซีเบิ่งไปนำกันถ้ามักก็จั่งตามเด้อครับ
ติดล่างมีอยู่แค่นี้ อันที่เบิ้ล ย่านมันเบิ้ลอยู่เลย
หกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปด เลขเบิ้ล
อืม
ปู่ว่าย้านเบิ่นว่าซั้น
อืม สูตรนี้มันเด่น เด่นบน สูตรนี้เด่นบน เด่นบน
อ่าที่จังรอแคปหน้าจอนะคะ เดี๋ยวปู่คัดให้ก่อนนะคะฉบับจะเขียนใส่ใบสคริปต์ให้นะคะ
อืม สูตรนี้เด่นบน เด่นบน หก เจ็ด แปด เด่นล่าง
เป็นมีโค้งต่อไปบ่ปู่รึสรุปเลย
สรุปโลดได้
โอ้ เอาสรุปนะคะ
ผู้ใด ผู้ ผู้ผู้ใด
ชุดลับนะคะเนาะ
ผู้ผู้ใดมักยังหาลอตเตอรี่ทัน
โอ้สรุปชุดลับเลยเนาะค่ะ
เด่นล่างชุดนี้มีแค่นี้
ค่ะ
เด่นล่าง
โอ้เด่นล่างสองคู่สองตัวมาปู
อืม
เด่นบนหกเจ็ดแปดเด่นล่างสามกับหก
อืม พอตัดเลขดับออก ตัดเลขดับ
อืม ดับแปด
ผู้ใดติดตามแนวทางตัวเลขของปู่นะคะ เอามาเบิ่งนำกัน ชุดสรุปเลยนะคะ ปู่ว่าบ่ต้องรีรอนะ
บ่ต้องลีลา
อ่าบ่ต้องลีลาเลยเนาะปู่เนาะโอ้ปู่ว่าบ่ต้องลีลาบ่ต้องท่าโดนเนาะปู่ไปซื้อได้
นี่ อืม
แปดนี่ดับทั้งบนทั้งล่างบ่ปู
เลย
โอ้
แปด
ดับล่าง
ดับบน
ดับบน
สองดับบน ดับล่าง จะเหลือเลขเน้น ถ้าเน้นล่าง ถ้าเน้นเน้น
อ่ะให้ปู่แยกให้ล่างบนนะคะ
เน้นล่างจะเหลือ เน้นล่างเล่นแค่ได้แค่นี้ เน้นล่างนี่เหลือสามคู่
หกเจ็ดเจ็ดหก
อืม
อืม
เจ็ดเจ็ด
อืมเน้นล่าง
เลขเบิ้ล
อืม
เน้นล่าง
เน้นท่อกันเลยบ่ปู
อืม เพราะตัวนี้มาไทยทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
ทันทันนี้ทันนี้จากตัวนั้นมามันจะเป็นตัวนี้เน้นล่าง อืม
อืม
เพราะว่าคู่เดียวเลขเลขคู่เดียวมันเลขเด่นมัน มันมาคู่กันได้
ค่ะ
<coughs> วันนี้เหลือเลขบนก็เหลืออยู่แค่ ตามสูตรนี้นะ
ครับ
ค่ะ
ตามสูตรนี้จะเหลือ บน สามหก สามเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดออกแล้วบ่เอา หนึ่งสาม เหลือเลขแค่นี้แหละ ตามสูตรนี้
อืมเอาบ่หลายคู่ได้เหรอเนาะปู
บ่หลายปกบ่หลายแค่นี้บ่เน้น
ค่ะ
แต่เน้นเน้นตัวนี้ชัดชัดเน้นเน้นตัวนี้ ตัวนี้
หกสามหกนี่เป็นได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
อืม
ค่ะ
เจ็ดเจ็ดตัวกัน
ค่ะ
ชุดนี้เป็นตัวกัน สูตรนี้มาเอาว่าตามสูตรนี้
ค่ะ
ว่าตามสูตรนี้ เมื่อก่อนมันก็มาคู่กันคนละสูตรมาทุมาชนกัน บนนี้อาจจะเจ็ดเจ็ด สูตรนี้กันน้ำมา กัน กันเป่าไว้
เก็ตเก็ตดีบ่ปูกัดไว้
กันก็สองตัวนี่แหละกัน
อืม
อืม กันนะ นี่ตัวเลขกัน
กันนี่คือสามสามกับหกหกนี่แหละค่ะ
อืม พอเลขออกสัญจรอันอย่างมันก็เป็นไปได้
แม่นครับปู่
ค่ะ
<laughs>
สัญจรเอียงอะไรก็เกิดขึ้นได้
เลขชุดนี้ขณะคำนวณยังบ่มักอยู่
โอ้ขนาดคำนวณเองยังบ่มากิติปู
บ่
อืม
อืม
ตัว
มันเป็นจังได๋ปูงวดนี้มันคำนวณ ยากบ่คะหรือว่าจั่งใด
มันง่ายเกิน
มันง่ายเกิน อืม
โอ้โห มันอะไรปู่มีฮอด
<laughs> มันสรุปง่ายเกินเนาะ
โอ้สรุปง่ายเกิน
เอาของปูเอาไม่เต็ม
เอาครับ เอฟ ซี เตรียมแคปหน้าจอครับ
วันนี้ที่ว่าบ่มักคือมัน
เอาเดี๋ยวแคปเทียละช่องนะคะ
เลขมันบ่หลายตัว
ให้บ่าวกุ้งเพิ่นแคปก่อน หาค่าแคปหน้าจอเด้อค่ะ เป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะเนาะอ่าชุดสรุปนะคะ เป็นชุดสรุปเลยเด้อค่ะ ปูว่าให้ได้ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ท่านนะคะเนาะ
ครับ
อ่าเป็นชุดเลขลับนะคะเนาะเลขลับที่เคยลงให้ เอฟ ซี นะคะ ประจำนะคะ เป็นสูตรที่ร่วมกันแล้วนะคะ มาสรุปแล้วนะคะ เด่นบนหกเจ็ดแปดนะคะเนาะอ่าประกบคู่มีหนึ่งหกนะคะสามเจ็ดแล้วก็สามหกบนนะคะ ปูเน้นไปที่สามหกนะคะ ล่างนะคะ เลขติดนะคะเนาะเลขเด่นนะคะสามกับหกนะคะ มีหกเจ็ดเจ็ดหกแล้วก็เจ็ดเจ็ดแล้วก็สามหกนะคะ ปูกับวงเน้นไปที่สามหกนะคะ
ครับปูเด่นตัวเดียวกันนะครับ เอฟ ซี บนกับล่างเด่นไปที่สามหกเม็ดเดียว
ค่ะ
ตัวกันนั่นกะสามสามหกหกปูว่าหวยสัญจรอีหยังก็เกิดขึ้นได้แม่นบ่ปู
ค่ะ
อิหยังก็เกิดขึ้นได้
ครับเอา
และอีกอย่างปูว่าสูตรสูตรงวดนี้เฮ็ดง่ายผิดปกตินะคะ
แม่นคว่ำปูครับ อืมเอา
ซึ่งทุกรอบนะคะก็กว่าสิเฮ็ดได้เนาะ เอฟ ซี อ่า
เฮ็ดง่ายมันว่าปูวันนี้
ง่ายคักจนปูสรุปแล้วค่ะ นี่ก็เพิ่งวันที่เท่าใดนี่
วันที่ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดนะคะ
แม่นครับสรุป
สรุปแล้วนะคะเนาะ
ครับอ่า
เอาเป็นแนวทางฝากตอนกันไปนะคะ
ครับ สุดท้ายนี้ครับขอกราบขอบคุญขอบคุณปูเด้อครับ ที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับได้มีโชคมีลาภกัน
สา
โชคๆมันๆเนาะปูเนาะ
ค่ะสาธุค่ะ
อ่ะเฮงๆรวยๆ
สาธุครับ